ยกผ่านคำนนกันขึ้นเสมอหน้า
เสมอหน้า
เทียนบูชา ร้องขอชา
ร้องขอชาย
ธูปเทียนบูชาร้องขอชัยไหว้พระพุทธที่ล้ำไหว้พระธรรมที่เลิศไหว้พระสงฆ์องค์ประเสริฐพระอรหันต์ขวาซ้ายขอให้คุณพระรัตนมาดล
แล้วมาโด
ให้เป็นมิ่งมงคล อันยิ่งใหญ่ไหว้พระพุทธที่เจ้าท่านล่วงเข้านิพพานรอพระศรีอานสุริยะเมตไตรท่านได้เข้านิพพานนานหลายปีเสียที่เมืองโกสิ นารายพระทรงใส่ญาติให้ผู้อาจสลังลงที่วางนางรัง ได้อาศัยทรงประชวรมีพิษมีโลหิตไหลคน
แล้วหลายค
ตรัสเรียกอานนท์เอ้ยแล้วน้องชาย
น แล้วน้องชา
ตรัสเรียกอานนท์น้องชายหมู่ไม้ใบหญ้าพากันเศร้าโศกหินงามชะโงกพากันความง่ายคณะสงฆ์สาวกพากันตกประมา
ย ตกประมา
พระอานนท์อนุชา ยังร้องไห้
ยังร้องไห้
พระอานนท์อนุชายังร้องไห้พระองค์เข้านิพพานนานลึกล้ำก็ยังเหลือพระธรรมมาวินัยท่านได้เข้านิพพานนานยืนยง เหลืออยู่หมู่สงฆ์สั่งสอนนิสัยที่พระโพธิสัตว์ท่านได้ตรัสรู้ท่านก็ยังสั่งหมู่นเวไนยท่านตรัสศาสนาเอาไว้ห้าพันปี
ห้าพันปี
ถึงปัจจุบันนี้กึ่งหนึ่งได้ไม่เห็นกันแล้วเนาะพุทธองค์ก็เหลือแต่พระสงฆ์สั่งสอนนิสัยให้กลับมาหมู่พุทธบริษัท ศีลห้าได้ปฏิบัติเนาะไม่เบี่ยงบายถึงแม้ท่านเขานิพพานนาแน่นอนยังเหลือพระปฏิมากรให้เรากราบไหว้ ยังมีรอยพระแท่นรอยพระบาทให้ลูกอาภิวาทกันไม่เว้นวายลูกจะไหว้พระแท่น ศิลาอาสน์
ศิลา
ไหว้ไปทางพระบาทและพระชายขอให้เป็นมงคลสวมบนเกศา
บนเกศา
เมื่อที่ลูกจะวางเอ้ยแล้วเพลงไป
แล้วเพลงไป
เอ้ยเมื่อจะว่าน่ะเพลงไปถอยกลอนย้อนกลับมาคำนับมารดา
พระมารดา
ชุบเลี้ยงลูกมาน้อยคุ้มใหญ่ว่าลูกอยู่ในอุทรแม่ไม่ให้กระเทือนกว่าจะครบเก้าเดือนเป็นตัวได้แม่ไม่รับประทานเครื่องอาหารเผ็ดร้อนแม่ก็กลัวเลือดก่อนละน่าจะละลายครบกำหนดคนเรามาได้เก้าเดือนนะลูกก็จึงคล้อยเคลื่อนออกมานะเป็นกายโลหิตแม่ตกนะปานอกนะจะแตกมีลูกรักคราวแรกชีพจะละลายแม่อยู่ฝืนนอนไฟจนท้องไส้เป็นแผล
แล้วเป็นแผล
พระคุณใดเหมือนแม่หามีไม่ พระมารดาสิบสองท่านอุ้มท้องเหนื่อยเหน็ดคุณบิดายี่สิบเอ็ดลูกก็วอนไหวท่านชุบเลี้ยงบุตรสุดที่จะรักถึงพ่อแม่ก็ลำบากไม่เคยเบี่ยงหน้าบายสายเลือดในอกให้ทารกได้อม
แล้วได้อม
ลูกน้อยอึมนมจากภายในนี่จะหาคุณใด มาใหญ่สมเท่ากับคุณน้ำนมมีกันที่ไหนยกเอาคุณพ่อ มาอยู่บ่าขวายกคุณแม่มาอยู่บ่าซ้ายขอยกพระคุณพ่อแม่ของเรา
แล้วของเรา
ขอให้มาปกเกล้าเอ้ยแล้วคุ้มกาย
แล้วคุ้มกา
เอ้ยปกเกล้าคุ้มกายถอยกลอนย้อนกลับมาคำนับคุณครู
ย แล้วคุณคร
สั่งสูอนให้ลูกรู้มาก็นานหลายตั้งแต่เรียนก็ขอต่อมาก็กาครูก็สอนลูกมาเสียก็มากมายมาอุทุกขังลูกเอ้ยได้ตั้งเป็นความเพียรจึงได้เกิดเป็นข้อต่อเป็นเขียนแล้วลูกจึงได้มีคำขึ้นมาแก้ไข ไหวทางครูลายลักษณ์ แล้วอักษร
แล้วอักษ
ที่ได้มาต่อสุนทรภาษาไทย
ภาษาไทย
เอ้ยสุนทรภาษาไทยไหวครูร้องครูรำนำลักษณะ บอกลูกทุกระยะน้อยคุ้มใหญ่จะไหวครูเพลงช่อยครูเพลงอีแซวที่ท่านได้แนะแนวกลอนนอกกลอนในไหวครูสวัยและครูบัวผัน
ครูบัวพัน
ที่ท่านได้สร้างสรรค์จนลูกศิษย์สดใสครูโปรยเปลืองปราดให้ลูกฉลาดคำร้องทำนี้ทำนองมาลูกจะพันละนายไหวครูกลายคนเก่งที่เป็นเพลงมาก่อนครูเพื่อนอวยพรให้ลูกปลอดภัยและครูบาอาจารย์ที่ท่านล่วงลับ วิญญาณนะยังไม่ดับอยู่คู่ได้ก็ให้มานั่งในคอมาช่วยลูกต่อปัญญา
ต่อปัญญา
แต่เชื่อมาลูกจะว่าเอ้ยแล้วเพลงไป
แล้วเพลงไป
เอ้ยจะว่านอเพลงไปครูเทพครูพรหมให้ผสมประสานครูเทพเทวันทุกๆฝ่ายทั้งเจ้าจอมมารดาศิลปะไทยเดิมแล้วขอให้มาส่งเสริมอย่าให้ขาดสายไหวเอ้ยฤาษีทั้งแปดทิศที่มีฤทธิ์ลือทั่วไหวฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟ ฤาษีก็ไลยโกฏท่านรุ่งโรจน์เรืองเวทไหวองค์พระพิฆเนศกระเดืองเดชแดนไตรไหวทางสามสิบมาแล้วสองครู
แล้วสองครู
ขอให้มาเสียงสูงเอ้ยแล้วดนใจ
แล้วดนใจ
เอ้ยเสียงสูงนอดนใจไหวครูพระประโคนทับให้ช่วยประคับประคองจังหวะและทำนองนักกลอนนอกกลอนในลูกจะไหวครูเพชรฉลูกันและที่ท่านได้สร้างสรรค์และเครื่องเล่นกันทุกสายไหวครูชิงครูฉาบครูกลับครูกลองนะครูรำครูร้องและให้มีลวดลายไหวพ่อครูเพชร ชาลูกัน
ชาลูกัน
ตลอดกระทั่งครูบาล บันทิยาย
บันทิยา
เอ้ยครูบาลบันทิยายไหวสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดินทั่วทั้งทอพระนินไม่เลือกกันว่าทิศไหนครูสอนครูสั่ง ที่ได้เติมซ้ำละครูแนะครูนำก็มีมากหลายครูพักลักจำให้แนะนำสนองก็ให้มาต่อคำร้องเมื่อเป็นลวดลายให้สามสิบสองครูมาสิงสู่ลูกศิษย์นะ
แล้วลูกศิษย์
อย่าให้ลูกได้ติดเลยแล้วกลอนตาย
แล้วกลอนตา
เอ้ยให้ติดนะนกลอนตายไหวพระราชวงศ์นอกจากกรีนี่พระบารมีท่านก็มากมายพระบารมีปกเกล้านะปกกระหม่อมมาเป็นชาวไทยก็เพราะมากันกราบไหว้องค์พระภูมิพลอดุลยเดชเอ้
อดุลยเด
ย นะขอให้มาปกเกตเอ้ยแล้วคุ้มกาย
ช แล้วคุ้มกา
เอ้ยปกเกตนะเชียวนะคุ้มกายนะสมเด็จพระบรมราชินีนาถลูกก็ขออภิวาทเชียวนะกราบไหว้ไหว้ทุกๆพระองค์ที่ท่านทรงเมตตาที่ทรงพระกรุณาตมวลชนชาวไทยให้มาเป็นฉากแก้วแล้วกันเกตเอ้ย
ย แล้วกันเก
คุ้มลูกหมดทั้งเพศเอ้ยแล้วโพยพาย
ต แล้วโพยพาย้
เอ ยทั้งเพศเจ้าหน่อโพยภัยไหวพระภูมิเจ้าที่พี่เจ้าทางมาลูกจะว่าไว้วางขอให้ว่องไว องค์พระชัยมงคลเจ้ากรุงพาลีได้ปกครองธรณีถิ่นนี้ไว้พระเสือเมืองทรงเมืองที่รุ่งเรืองมีฤทธิ์และให้มาป้องปกปิดนะกันแต่ภัยและขอให้ลูกชัยโย แล้วชัยยะเอิงเอย
แล้วชัยยะ
ให้ลูกไม่ชัยก็ชนะเชียวนะผู้ชายถ้าหากว่าเจอลูกศิษย์นะก็ที่ครูเดียวก็ขอให้กลอนกลมเกลียวกันนะไปไกลถ้าหากว่าเจอลูกศิษย์นะที่นะผิดครูนะขออย่าให้สู้เชียวนะลูกได้แล้วขอให้ลิ้นเขาแข็งอย่างก็แผ่นกระดานเลย
แผ่นกระดา
แล้วขอให้หน้ามันด้านไปยังลูกบันได
ษ ลูกบันได
ขอให้หน้ามันด้านไปยังลูกบันได ลูกก็เลยจบส่ง ลงวางพานเล
ลงวางพาน
ย ต้องขอสาธุการเพื่อเป็นมงคลชาย
มงคลชัย